ผู้ชายไว้ใจไม่ได้รู้ใช่ไหม ไม่เลวกับเธอ ก็หลอกใช้เธอ
คุณอคติ
ส่วนเธอก็ไร้เดียงสา อย่างน้อยฉันก็ไม่โง่ เข้าไปในห้องให้เขาหลอกปล้ำหรอก ฉันแค่อยากถามเธอให้มั่นใจก่อน ว่าเธอแน่ใจจริงๆใช่ไหมที่ให้เขามาช่วย เธอรู้ใช่ไหมว่าบุญพระเรศเป็นลูกเมียน้อย แล้วเขาก็มีปัญหาขัดแย้งกับพงษ์อยู่
แล้วไงอะคะ ฟังดูแล้วมันก็ไม่เห็นมีอะไรที่มันเกี่ยวกับหนูเลยนะ เขาจะไป Game of Thrones อะไรกันก็ปล่อยเขาไปสิคะ หนูแค่อยากจะลากไอ้พีรพลมันเข้าคุก แล้วคุณบุญพเรศเขาอาสาจะช่วยหนู
แล้วถ้าเกิดว่าสุดท้ายเขาหลอกใช้เธอ เพื่อทำลายพงษ์ทำลายบริษัทล่ะ
ถ้ามันมีใครสักคนที่หลอกใช้หนู คนคนนั้นมันก็คือคุณนั่นแหละค่ะ